แจกสูตรวิธีทำอกไก่คั่วพริกเกลือบอกเลยสูตรนี้กรอบแล้วก็อร่อยนัวมากๆเลย
ก่อนที่จะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
โดยเริ่มจากการต้มอกไก่นะครับ โดยใช้เวลา ยี่สิบ นาทีให้เนื้อไก่สุกนะครับ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็น จากนั้นเนี่ยก็นำอกไก่นะครับมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ตามสะดวกนะครับ จะฝอยเล็กน้อยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามความชอบนะ ถ้ายิ่งเล็กยิ่งกรอบนะครับ จากนั้นตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปละลายกับน้ำมันนะครับ จากนั้นใส่อกไก่ของเรานะครับที่ฉีกไว้เรียบร้อย ลงไปทอดเลยนะครับ จะต้องใช้เวลาทอดสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อจะได้อกไก่ฉีกนะครับ แบบกรอบๆแบบนี้บอกเลยว่าไม่อมน้ำมันเลย และที่สำคัญกรอบนานมากนะครับ ถ้าทำเทคนิคนี้จากนั้นนะครับมาปั่นพริกนะครับ แล้วก็นำไปผัดนะครับในน้ำมันนะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีรสชาติแล้วเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใส่อกไก่กรอบลงไปนะครับ ปรุงรสเพิ่มด้วยผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยผงชูรสฮ่องกงเล็กน้อยนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันไม่ต้องเปิดไฟนะครับ เดี๋ยวตัวกระเทียมจะไหม้นะครับ จากนั้นใส่ต้นหอมผักชีซอยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จัดลงจานได้เลยบอกเลยสูตรนี้กรอบมากแล้วก็ที่สำคัญกรอบนานมากๆเลยนะครับ